สวัสดีครับ <coughs> วันนี้เป็นวันศุกร์ วันที่2เดือนสิงหาคมนะครับ วันที่ลง แอปทางรัฐเพื่อรับเงินดิจิตัล 10,000 บาท ผมได้โหลดแอปมาแล้วครับตัวนี้ แอปทางรัฐ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็ลองลงดูแล้วครับ ลงแล้วมันไม่ไปไหนครับ อันนี้ผมกรอกข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ตามบัตรประชาชนอีมี่ด้านหลัง หมุนครับ แล้วมันก็ขึ้นเนี่ย อันที่แค่2เนี่ย ได้อันที่2แค่นี้เอง แล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้ว ไปไหนต่อไม่ได้แล้วทีเนี้ย มีใครไปได้ไกลกว่านี้ไหมครับ อยากรู้จังเลย เนี่ยมันจะมี3 4ดูในข่าวในโทรทัศน์เนี่ยบอกไปอันดับนู้นอันดับนี้ มันไม่มีไม่เห็นไปไหนเลย มั่วชิบหายเลย